นี่นะฮะ ทำแล้วต้องเก็บ นะฮะทำแล้วต้องเก็บนะครับเพราะอะไร
ใครเก็บก็ได้ก็ช่วยกันก็ได้
คือเรื่องของเรื่องอะแจ็คมึงมาทำความชิบหายแล้วมันเป็นยังไง พอสร้างคอนเทนต์ปุ๊บ มึงก็ต้องเก็บมึงจะให้ลูกน้องกูเก็บได้ยังไง
เอาช่วยกันก็ได้ช่วยกันโปรโมทเว้ย
รีบเก็บเลยรีบเก็บ
ช่วยโปรโมทช่วยอะไรร้าน
ไอ้เหี้ยนี่ก็รีบเก็บเร็วๆแล้วโลงศพเอาไปใส่ศพมึง ไอ้เหี้ย แล้วดูรูปไอ้สัตว์แล้วมึงไปเอารูปมาจากไหน
ร้านเขาทำมาดิ
ไอ้เหี้ยมึงก็ลงทุนไอ้แจ็ค เก็บไปเรียบร้อยเอาออกไปจากร้านกู ไอ้สัตว์ ไปยกไป เออยกออกไป ไอ้เหี้ยแล้วโรงนี้มีคนนอนกี่คนแล้วไม่รู้เนี่ย เล่นอะไรเล่นแผงๆไอ้สัตว์
เอามาใหม่เลยลุงเขาเอามาใหม่เลยยังไม่เคยใช้เขาเอามาให้ลุงใช้คนแรกเลยเนี่ย
มึงอะใช้คนแรกไอ้แจ็ค แล้วดูมึงทำเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วลูกค้ากูก็แตกตื่น
ลูกค้า
ลูกค้าก็เข้าร้านไม่ได้อีก เล่นเหี้ยอะไร
ไม่รู้แต่เสื้อตัวเดียวกันเลยเนี่ย
คนละสี
อ๋อมีหลายสี
ไอ้เหี้ย แม่งลางไม่ดีไอ้สัตว์ทำอย่างเงี้ย
ลุงอย่าไปทำร้ายที่นอนตัวเองดิ
เอาไปตัด
อย่าไปทำร้ายที่นอนตัวเอง
เนี่ยมึงใส่อย่างนี้เลย
โอ้โหตายแล้ว
ไปเรียกเมียงมาอีกคนนึงเมียงไปไหน
ประสาทที่นอนลุงเนี่ย
เมียงอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปเรียกเมียงมา มา ลงมาช่วยผัวมึง เอา ไปช่วยผัวมึง มึงดูความชิบหายผัวมึงทำกับกู เออดู
มึงทำทำไมอ่ะ
เออตบมันเลย
มึงทำทำไมมึงทำทำไม
ตบมัน
ฮะ
ตบมันให้กูก่อนแล้วกูจะหายโกรธตบ แรงแรงกว่านั้น แรงกว่านั้น แรงกว่านั้นเออ
เฮ้ยมึงก็ฟังมันจังเลยเป็นผัวมันเนี่ยเนี่ยมึงเป็นเมียมันเนี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย ลุงนอน
ไปเลยเก็บออกไปให้หมด
ลุงเดี๋ยวจะนอนไหมเนี่ยยังไม่สั่งมายังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
เก็บออกไปให้หมดแจ็ค
ไม่ดูก่อนเผื่อมันสบายมาเปิดสิ เอาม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 าลองเอาอ้วน ไหนก็ไหนไหน
อะไรของมึงอีกเนี่ยโมเอาไปไป ไปอยู่ด้วยกันกับผัวมึงนน
ลุงนอนก่อนเปล่า
กูเป็นแค่ผัวน้อย
ซื้อมาใหม่นอนก่อนเปล่า
เอาลงมาลองดู
มึงจะนอน
เอาลองดู
แจ็คมันนอนไม่ได้
ลอง
ลอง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 
มันนอนไม่ได้
ซ้อมซ้อมซ้อม
อ่ะมึงซ้อมก่อน
ลอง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 
มึงซ้อมก่อน
เปิดให้ลุงเลยเนี่ย
อ่ะกูลง
อ่ะ
อ่ะลอง
อ่ะลองลอง
มันไม่ได้หรอกแจ็คมันไม่ดี
ลอง
ลอง
เป็นอะไรไม่ดีมา
มันเป็นลางไม่ดี
สะเดอกเคราะห์ลุง
มันก็ต้องนอนทุกคนอยู่แล้วใครๆก็ต้องได้นอนอยู่แล้วมะ
เออใจเย็นๆ
ไม่พ้นไม่พ้นอยู่แล้ว
สะเดอกเคราะห์
ไปไปรีบเก็บรีบเสร็จไอ้เหี้ยกูไปดูลูกค้าก่อนแค่นี้แหละ